สวัสดีครับผม สวัสดีน้องหมดสู่ผู้สู่คนครับผม นี่พบกับบ่าวบ้านนาพากินพาแซ่บพี่น้อง บ่าวบ้านนาพาพี่น้องมากินต้มปลาดุกพี่น้อง ต้มแซ่บๆ นี่กับแจ่วพริกป่น แจ่วพริกผงพี่น้อง แซ่บๆ แกงผักกาดดอก มาพี่น้องมา โรยพริกป่นจักหน่อย เพิ่มความจวดพี่น้อง แซ่บๆ นำกัน มาเด้อพี่น้องเด้อ เบิดสู่หม่องสู่บ่อน ข้าวเหนียวฮ้อนๆ นึ่งใหม่ๆ อายต้นๆ คือเก่าครับผม เด้อพี่น้องเด้อ ปลาดุกมาตัวใหญ่พี่น้อง โอ้ย มาเด้อ ขออนุญาตยกโซ่ ว้า สี่ตัว โอ้ย ยกกินก็คือตัวใหญ่พี่น้อง ขออนุญาตบาดคำเด้อ คัก ต้มใส่บักเขือหวานๆ นำ สุดเท่านั้น น้ำปลาร้านัวๆ พี่น้อง จั่งซี้แล้วจะคัก อุ้ย คำเขาเบื่อเลย ม่วนคอปานหยัง ไส้ใหญ่ๆ พี่น้อง อย่างมัน ซดโกกๆ เลย แบบมันพี่น้อง สุดยอดหลาย โอ้ย อย่างมันพี่น้อง หวดข้างเอา ต้มส้มใส่น้ำปลาร้า ใส่ใบกะเพรานำพี่น้อง หอมๆ เนี่ย เอาแบบครบรสครบเครื่องเลย แซ่บๆ คำเข้ารุดมือลงแจ่วแล้ว ยำขาอ่อนใส่น้ำหอมๆ ปลาดุกใส่ 3 โตโลพี่น้อง ใหญ่ๆ เนื้อขาวๆ นะ โอ้ย สดกับแจ่ว ยำขี้หินเดี๋ยวนี้ โอ้ คือแหย่ขวกบาดหนึ่งพี่น้อง <laughs> ขี้หินอยู่ในข้าว ตอนมาเก็บบ่ดีปานใด ระวังเอา แบบมันพี่น้อง ปลาดุกใหญ่ โรยพริกป่นลงไปในเข้มข้นเลยพี่น้อง รสชาติจวดๆ เลย ผักแกล้มก็สิเป็นผักกาด เป็นผักกาดมาแกล้ม บักเขือก็ต้มแล้วกันกับปลาดุกพี่น้อง อย่างมันนัวเลย ใส่น้ำเนาะ ลูกมัน มันกลมกล่อมขนาด เนื้อขาวๆ ข้าวเหนียวบุ๋ยแนวเลยพี่น้อง นะครับ เบิ่งนี่ โดด ปาด เข้มข้นนัว เมนูเขาบ่ติดหรอกพี่น้องแนวนี้ แซ่บหลาย ปลาดุกนี่มักคัก มาต้มแนวนี้พี่น้อง โอ้ เหี่ยงบิดละ โอ้ คักคักคัก ม่วนคอดีไปยังพี่น้อง โอ้ บ่ตับมัน ตับปลาดุก <laughs> ระวังก้างนะพี่น้อง น้ำนัว ไส้นี่แบบตึงพี่น้อง ใหญ่เติบ หัวมันลง เบิด อย่างแซ่บพี่น้อง โอ้ เบิดไปสองตัวบักใหญ่ ขอนมาทางพุ้นละ เอียงมาทางพุ้นละ <laughs> เอา แซ่บๆ พี่น้อง จัดเป็นเมนูแซ่บๆ มาฝากพี่ตอนน้อง ต้มปลาดุก ต้มส้มปลาดุก ต้มใส่ผักกะเพราหอมๆ ใส่น้ำปลาร้านัวๆ พี่น้อง โรยพริกป่นแซ่บๆ ข้าวเหนียวร้อนๆ จัดมาฝากพี่ตอนน้องเก่าครับพี่น้อง มาคลิปนี้ฝากจักหน่อยพี่น้อง ฝากกดซับสไครบ์ กดไลค์ กดแชร์ บ่าวบ้านนาพากินพาแซ่บ แชนแนล ด้วยครับผม ขอบคุณการรับชมพี่น้อง ขอบคุณทุกการติดตาม ทุกไลค์ ทุกแชร์มากๆ ครับ บ่าวบ้านนากินบ่สุภาพ กินบ่งาม กราบขอโทษขออภัยหลายๆ ครับ ไว้พ้อกันคลิปหน้าพี่น้อง สำหรับคลิปนี้บ่าวบ้านนาขอตัวแล้วครับผม สวัสดีครับ